นี่คุณ ผมว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอน ผมว่าเรามาทำประกันชีวิตให้ลูกกันไหม เกิดผมหรือคุณเป็นอะไรขึ้นมา อย่างน้อยๆลูกของเราจะได้มีเงินตรงนี้ไว้เป็นทุนการศึกษา แล้วก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราจะได้มีมรดกอะไรไว้ให้ลูกบ้าง ในวันที่พวกเราไม่อยู่มิวกี้จะได้ไม่ลำบาก ผมติดต่อตัวแทนขายประกันไว้แล้ว เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ คุณก็รู้ว่าผมเป็นคนเตรียมความพร้อมกับทุกสถานการณ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนขายประกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจะขอแนะนำประกันตัวนี้ให้กับคุณพี่ทั้งสองนะคะ เป็นไงคุณน่าสนใจไหม ผมว่าผมจะใส่ชื่อคุณเป็นผู้รับผลประโยชน์ ส่วนคุณก็ใส่ชื่อผมเป็นผู้รับผลประโยชน์นะ ใส่ชื่อลูกของเราไปเลยไม่ดีกว่าหรอคะคุณ ลูกยังไม่โตเลยจะไปรู้เรื่องอะไรเสียพวกเรานี่แหละ ยังไงพวกเราก็เป็นพ่อแม่ลูกกัน เกิดคุณหรือผมใครเป็นอะไรไป คนนั้นก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่แล้ว แต่ผมว่ายังไงเราก็ไม่ตายเร็วๆนี้หรอกก็จริงค่ะ งั้นก็ตามใจคุณ งั้นคุณพี่ทั้งสองก็เซ็นตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะปากกา ผมกับผู้หญิงขายประกันคนนั้น เราแอบลักลอบเป็นชู้กันโดยที่ภรรยาผมไม่รู้ เมียคุณเนี่ยโง่โง่นะ จะตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีก แล้วนี่คุณจะจัดการเมียคุณยังไงเนี่ย ฉันอยากให้มันตายแล้วอะเราจะได้เงินประกันของมัน และเราทั้งสองก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ใจเย็นสิคุณ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะจัดการมันด้วยวิธีไหนดี ให้มันดูเป็นอุบัติเหตุมากที่สุดเนี่ย เอาอย่างนี้ดีไหม คุณพามันไปปีนผาหรือไปขึ้นเขาสูงๆก็ได้ พอได้จังหวะคุณก็ผลักมันตกหน้าผาเลย แล้วคุณก็ทำเป็นเหมือนว่ามันลื่นตกไปเอง เรื่องราวทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุ เป็นความคิดที่ดีมากเลย ที่รักเราพาลูกไปเที่ยวพวกหน้าผาสูงๆกันไหม ผมอยากพาคุณกับลูกไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน ผมดูไว้ที่หนึ่งมันน่าสนใจมากเลย ที่นั่นนะ เห็นดาวก็ชัด พระอาทิตย์ก็สวย ฉันยังไงก็ได้ ถ้าคุณกับลูกอยากไป ฉันก็ตามใจค่ะ แต่ว่าคุณต้องขึ้นเขาสูงหน่อยนะ คุณจะไหวไหม ไม่เป็นไรค่ะ แค่คุณกับลูกได้เที่ยว ฉันก็ยินดี มิวกี้เป็นไงลูกชอบมาเดินป่าแบบนี้ไหม ชอบมากเลยค่ะพ่อ แม่ดีใจนะจ๊ะที่ลูกชอบ แล้วคุณล่ะชอบไหม ชอบค่ะ ผมว่าเราไปชมวิวตรงหน้าผากันดีไหมคุณ พวกเราสองคนไม่ได้สวีทกันนานแล้วนะ ก็ได้ค่ะ แม้พ่อกับแม่เนี่ยไม่แผ่วเลยนะ ทำตัวอย่างกับวัยรุ่น ส่วนลูกรอพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้ล่ะ ห้ามตามไปเด็ดขาด เข้าใจไหม ค่ะ รับทราบค่ะ คุณไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นสิ เดี๋ยวผมถ่ายให้ ตรงนี้ก็พอแล้วนะคะคุณ มันสูงมากเลยอ่ะ ฉันกลัวตกลงไป ขยับไปอีกนิดนึงแล้วจะได้รูปสวยๆ พอไหมคะ ไปชิดๆขอบผาเลย แค่นี้ได้ไหมอ่ะ นี่ฉันขยับไปจนสุดแล้วนะ อีกนิดนึงนะ ฉันกลัวตกอ่ะ อยู่ตรงนี้มันน่าเบื่อ เราไปแอบดูพ่อกับแม่สวีทกันดีกว่า เราจะแอบดูพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย เก็บไว้ดูตอนที่พ่อกับแม่สวีทกัน อะไรเนี่ยคุณ ผมบอกให้คุณขยับไปไง ไม่ค่ะคุณ นี่มันชิดขอบหน้าผาแล้วนะ ฉันกลัวตกลงไป ไม่ต้องกลัวหรอก วันนี้คือวันตายของแก นี่แน่ อะไรเนี่ย นี่พ่อผลักแม่ตกหน้าผาเหรอ พ่อทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไง เรียบร้อย ต่อไปนี้เราจะได้อยู่กับเมียใหม่ของเราสักที ตอนนี้มันคงตายแล้ว เราต้องแสดงให้สมบทบาทสักหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ภรรยาผมตกหน้าผา ช่วยด้วยฮะ ช่วยด้วย ที่รัก ที่รัก จะเป็นอะไรนะที่รัก เราต้องตั้งสติเข้าไว้ พ่อจะรู้ไม่ได้ว่าเราแอบถ่ายคลิปพ่อตอนที่พ่อผลักแม่ตกหน้าผา แม่ตกหน้าผาจริงๆเหรอคะพ่อ จริงจ้ะลูก ฉันรับไม่ได้ที่พ่อทำกับแม่แบบนี้ ฉันเลยเอาคลิปตอนที่พ่อผลักแม่ตกหน้าผาไปแจ้งตำรวจ หนูขอโทษนะคะพ่อที่ต้องแจ้งความจับพ่อ แต่หนูรับไม่ได้ในสิ่งที่พ่อทำกับแม่ แม่ควรได้รับความยุติธรรม ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ มิวกี้ นางลูกทรพี แกทำแบบนี้กับพ่อแกได้ยังไง แกแจ้งตำรวจจับพ่อแก แกใช้สมองที่ไหนคิด ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยฉัน